ครับ ก็ ซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับเป็นซีรีส์ที่ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วแบบมีรอยยิ้มมีความสุขแล้วก็อายุมั่นขวัญยืนเหมือนกับชื่อเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
พล็อตที่มาของเรื่องมันเป็นยังไงคะ
ที่มาของเรื่องอะครับเราคิดกันว่าเราจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งที่แบบเล่าเกี่ยวกับคนที่อายุยืนเนาะเราก็ได้ตัวละครมาตัวหนึ่งคือท่านซึ่งเป็น
ทันครับ <clears throat> เป็นแวมไพร์ครับผม
เป็นแวมไพร์ครับแล้วก็ แวมไพร์นี่แหละคือตัวแทนของคนที่แบบมีอายุยืนใช่ไหมมาหลายปีครับเราก็เลยเกิดไอเดียนี้ขึ้นมาแล้วก็เลยเอามาพัฒนาต่อเป็นซีรีส์แล้วก็ได้ชื่อว่าอายุมั่นขวัญยืนซึ่งก็เป็นชื่อที่แบบเรารู้สึกว่าตรงกันคอนเซปต์แล้วก็เป็นคำอวยพรที่ทุกคนน่าจะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้นชินด้วยครับ
cast นักแสดงชุดนี้มาได้เป็นไงกันบ้างครับ
ก็เริ่มจากการ cast ตัวละครพันก่อน ก็ได้เจอกันก่อนนะ
ใช่ครับ
เราก็ cast กันมาเจอพันได้ตัวละครพันมาก่อนครับแล้วก็ตามมาด้วย
โย
โยครับบทโยก็จะได้โอปอลมาเล่นครับได้สองคนนี้มาแล้วเราก็เริ่ม cast ตัวละคร ที่เหลือทั้งหมดครับ
อย่างความน่าสนใจในความเป็นซีรีส์วายแล้วมันเป็นเรื่องของแวมไพร์ด้วยค่ะเราเอามาผสมผสานกับเรื่องราวยังไงคะพี่แชมป์
จริงๆแล้ว ผมอยากเล่า ในมุมของความรักความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพครับของตัวละครแวมไพร์เขาจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าการเป็นแวมไพร์นี่ไม่ได้เกิดขึ้น โดยปกติเนาะ แล้วมันก็จะเป็นบุคคลที่มีอยู่น้อยถ้าเกิดขึ้นนะครับเรารู้สึกว่าเราอยากหยิบมุมที่ว่าเฮ้ยถ้าเขาไม่ได้มีการใช้ความสามารถพิเศษใดๆ การเป็นแวมไพร์ของเขาอาจจะเป็นจุดที่ทำให้รู้สึกว่า แปลก โดดเดี่ยวจากคนอื่นนะครับแล้วมันจะปรับตัวเข้าหากับมนุษย์แล้วก็คนรอบข้างเพื่อนมิตรภาพคนรู้จักยังไงอะไรเงี้ยครับ
อย่างเชนเองนะคะเป็นยังไงบ้างเป็นแวมไพร์หนุ่มเลยเรื่องนี้ต้องทำการบ้านกับตัวละครนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ผมรู้สึกว่า ผมก็ทำการบ้านมาอย่างเช่นแบบว่าไปดูแวมไพร์ทั้งในแบบว่า ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยเขาจะเป็นยังไงเขาจะ keep look ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ค่อนข้างมีแอบไปทำการบ้านมาบ้างครับผม
มันมีความกดดันหรือกังวลอะไรเป็นพิเศษกับตัวละครที่เราต้องรับตัวนี้ไหมคะ
มีก็แอบมีความกดดันอยู่บ้างครับอย่างเช่นแบบว่าผมเตรียมหลายๆ character ไปเพื่อให้แบบว่าพี่แชมป์ลองเลือกดูอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยแบบนี้ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาทางโอปอบ้างกับบทบาทของเราเป็นไงคะลูก
ครับก็เป็นเรื่องแรกครับที่ได้มีโอกาส มาแสดงครับแล้วก็ สำหรับบทบาทโยก็เป็นคนที่ค่อนข้างสดใส แล้วก็มีความขี้สงสัยในตัวครับคือโยเป็นคนที่ unique คนหนึ่งเลยเพราะฉะนั้นตัวผมเองก็เลยต้องทำการบ้านพอสมควรครับกับการแสดงเป็นโยแล้วก็เพื่อจะได้เข้าถึง character ของโยความคิดของโยครับ
พอมาเจอกับแวมไพร์หนุ่มแล้วเป็นไงคะ
ก็
มองไปแล้วรอ
ก็รู้สึกว่า มีความสงสัยครับว่า 900 ปีในชีวิตของเขาเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างครับก็เลยอยากจะศึกษาแล้วก็เรียนรู้ตัวเขามากขึ้น
แล้วแบบบทของตัวละครตัวนี้มีความยากง่ายมากน้อยขนาดไหนสำหรับเรา
ก็มีทั้งความยากความง่ายครับสำหรับผมก็ความง่ายก็คือโยก็มีบาง part ที่มีลักษณะคล้ายผม ส่วนความยากก็คือรู้สึกว่าจะเป็นความกดดันเกี่ยวกับการแสดงในช่วงแรก ๆ มากกว่าครับ ที่ ผมเองก็ใหม่ด้วย แล้วก็อาจจะต้องทำการบ้าน แล้วก็ พยายามเข้าถึงตัวละครมากมากมากๆครับใช่
มาภาคนี้ก่อนเลยครับแล้วบอยครับกับซีรีส์เรื่องแรก
ครับ
เป็นไงบ้าง
ก็สนุกครับผม แล้วก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ครับ ที่เป็นอีกบทบาทหนึ่งของชีวิตครับ
ว้าวมาได้ยังไง
ครับผมก็งงเหมือนกันครับผมมาได้ยังไง ขอบคุณพี่แชมป์ขอบคุณพี่แชมป์
เดี๋ยวพี่แชมป์ชวนมาพี่ตอนพี่แชมป์ชวนพี่แชมป์บอกว่าไง
เหมือนตอนแรกก็ติดต่อทางค่ายไปครับพอได้รู้ว่าเล่นซีรีส์ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีโอกาสได้เจอกับพี่แชมป์เพราะพี่แชมป์บอกว่าไปแอบดูคอนเสิร์ตผม
ไปส่องมา
ไป
สองสามคอนเสิร์ต
ใช่ครับ โดยที่ผมไม่รู้ตัว ก็แล้วก็ได้มาเจอกับพี่แชมป์ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ครับ
ในเรื่องเรารับบทเป็นอะไรยังไง
ชื่อว่าชินครับ เป็นหนุ่มมาดกวนแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจครับ แล้วก็อยู่กับ คนรอบข้างก็จะมีแต่รอยยิ้มครับ แล้วก็มีแต่ความสุขความ happy ครับ
เราเป็นแก๊งพระเอก
ใช่ครับ เป็นเพื่อนของท่าน พัน
พัน
ท่านพัน
พันพัน
อาปูนนะลูก
ครับก็เป็นการทำงานครั้งแรกของคุณกับพี่แชมป์นะครับผม แบบว่า happy มากเลยขอบคุณนะครับที่ให้มาทำงานด้วย แล้วก็ตัว character ฉลุยนะครับที่คุณได้รับก็ไม่ได้ไกลตัวมากจูนอินง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามากองเนี่ยสนุกทุกครั้งครับผมพี่แชมป์ไม่ดุเลย พี่ครับผมก็รอดู
ที่บอกว่ามันจูนตัวเองนี่ยังไงอธิบายหน่อยค่ะมันใกล้ตัวเราขนาดนั้นเลยเหรอ
เป็นฉลุยนะครับจะอยู่ในกลุ่มของโยครับผมซึ่งจะทุกคนเนี่ยจะมีความสนใจในสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ชอบฟังแบบว่ารายการผีหรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบเป็นอะไรที่เราสนใจอยู่แล้วเราก็จะเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นครับ
ข้างหลังนิดนึงค่ะโอเคมานิดนึงค่ะเรายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับเชิญครับ
ค่ะ
ยังไงคะเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้แสดงเป็นจันจาค่ะก็พลิกบทบาทจากที่เคยเล่นมาทั้งหมดเลยก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับพี่แชมป์จริงๆรู้จักพี่แชมป์มานานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นงานแรกที่ได้ร่วมงาน
หลายปีแล้ว
3 ปีแล้ว
ที่กฎหมายคือยังไงยังไง
เราใช้คำว่าพลิกบทบาทคือยังไง
อย่างหนูเพิ่งแสดงอีกเรื่องมาใช่ไหมคะก็จะเป็นแบบบทหนักๆเลย ส่วนเรื่องนี้ก็จะเป็น character จันจ้าแต่ยัง spoil มากไม่ได้อยากให้ทุกคนรอติดตาม
มันจะ relax ขึ้นจากเรื่องก่อน
ยังไงดี
นิดนึงครับ
นิดนึงค่ะ
ใช่แต่ก็จะมีเสน่ห์ในแบบของ
ใช่
ไปรอลุ้นดูว่าจะได้เป็นยังไง
ใช่
ตัวละครลับนิดนึงน้องบอสได้ยังไงครับ
โอ้โห สวัสดีครับ ผมรับบทเป็นสมชายครับ
ความรักแน่เลย
ผมรับบทเป็นสมชายครับ
ตัวละครตัวนี้เป็นยังไงเขาบอกเนี่ยบอกว่าเป็นตัวละครลับด้วย
จะเป็นตัวละครคล้ายๆจันจ้าครับแต่ว่าสมชายจะเป็นคนที่ เป็นคนมุ่งมั่นมากครับแล้วก็เขาเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วก็ เรียกได้ว่าเหนือการคาดเหนือความคาดหมาย ใช่ครับ ซึ่งทำให้ผมเล่น จูบยากอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าต้องทำการบ้านเยอะมาก
แสดงว่าต้องมีความกัดกดดันพอสมควรกับตัวละครตัวนี้ในการที่แบบจะหาตัวบุคลิกของเขามาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับต้องทำการบ้านเยอะมากครับ
เอาไป reference มาจากไหนในการทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ย ปรึกษาผู้กำกับ
ครับก็ส่วนหลักๆผมปรึกษาพี่แชมป์ครับเพราะว่าเหมือนผมอะทำการบ้านมาเยอะแล้วก็ มี character หลาย character มากครับแล้วเราก็ไปขายพี่แชมป์ว่าพี่แชมป์สรุปแล้วตัวละครตัวนี้ background จริงๆแล้วมันเป็นคนยังไง เพื่อจะให้มันตรงกับที่พี่แชมป์คิดเอาไว้ด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะ โจค่ะ
แนะนำตัวรับบทเป็นอะไร
ค่ะ โจค่ะรับบทเป็นผักหวานค่ะก็จะเป็นในเรื่องจะอยู่เป็นแก๊งเพื่อนของ โยอยู่ไหนโย ในแก๊งก็จะมี4คนค่ะมีโยมีผักหวานมีโบวี่แล้วก็มีฉลุยค่ะ ก็จะเป็น feel เพื่อนที่แบบคอย support เพื่อนว่าไม่ว่าโยอยากจะรู้เรื่องอะไรแบบ สงสัยอะไรอยากพาไปดูก็คือพาสงสัยอะไรก็ไปดูไปสำรวจไปแบบหาคำตอบด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแก๊งแบบ feel หาทำด้วยกันค่ะ
ค่ะโบวี่ค่ะ รับบทเป็นโบวี่ค่ะก็จะเป็นแก๊งเพื่อนโยเหมือนกันค่ะ
อยู่ด้วยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีคนในแก๊งที่คอย shot feel นะ
ครับ
ใช่
ก็คืออยู่ตรงนั้น
ไม่เชื่อ
เวลาเราออกนอกทะเลไปก็ต้องมีคนคอยเบรกบ้าง
ไม่เชื่อแต่ก็ยังอยู่ด้วยกัน
มาค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะไมค์นะคะรับบทเป็นแก้มใสค่ะ หนูเป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะก็จะอยู่แบบ รอบๆอพาร์ตเมนต์จะอยู่แบบ กับพี่พานท่านพันนะคะแล้วก็เจอแบบว่ากลุ่มแก๊งโยบ้างอะไร
อ่ะ
สวัสดีค่ะจีน่านะคะก็รับบทเป็นแฟนของคนคนหนึ่งในแก๊งของ โยอะค่ะใช่เป็น ประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าหนูก็ประมาณนี้ ดูแค่นี้
ได้เกียรติ
อีกหนึ่งสาวนะลูก
สอง
สาว
สวัสดีค่ะ ลูกตานะคะรับบทเป็นแยมค่ะก็ character ก็จะมีความน่ารักสดใสเล่นเป็นน้องสาวของพี่โยค่ะประมาณนี้ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยูนิฟนะคะ รับบทเป็นเกียวซ่าค่ะ เป็นสกอยในอพาร์ตเมนต์ค่ะ
เด็กอพาร์ตเมนต์
เป็นเด็กอพาร์ตเมนต์ค่ะ
แล้วแฟนเธออยู่ไหน
ฉันหนูไม่มีแฟนค่ะ
พี่แชมป์ฝากแล้วกันจะได้ดูกันทางไหนเมื่อไหร่
ครับ ซีรีส์อายุมั่นขวัญยืนนะครับ จะได้ดูกันทางช่อง 3 ครับวันที่ 14 กุมภาพันธ์นี้วันวาเลนไทน์ครับ เวลา
4 ทุ่ม 45ค่ะ ทุกวันพุธ
ครับผม
ดูย้อนหลังทางวีทีวี
แล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง VTV ครับ เวลา
5 ทุ่มครึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับครับ